สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หวานอยู่ตลาดท่าทรายเขตหลักสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องเขาขายกันค่ะ โอ้ยลูกค้าเยอะมาก ขายดีมากค่ะร้านนี้ค่ะ น้องเขาก็จะขายตัวหมูกระจก หมูเจียงไฮ้หมูสามชั้น ไก่กระเทียม หมูฝอย แล้วก็ปีกกลางไก่นะคะ ถ้าเป็นตัวหมูกับไก่ก็ขายขีดละห้าสิบ ส่วนตัวปีกกลางไก่ขีดละหกสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นชุดก็ชุดละยี่สิบห้า สามสิบนะคะ ท่านใดที่อยู่ใกล้แวะชิมได้ค่ะ ขายตีสี่ถึงสิบโมงนะคะ โอ้ยลูกค้าเข้ารัวๆเลยไม่ได้ปิดเตาเลย ขายดีมากค่ะ คือไปน้องเขาแทบจะไม่มีเวลาคุยเลย <laughs> ขายดีมาก นี่นะคะ ลูกค้าเข้ารัวๆเลย โอ้ยถังหมูถังข้าวเหนียวก็ไหลไป อืมภูมิใจกับน้องเขามากค่ะ ขายดีมาก เฮงๆนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ